สวัสดีครับวันนี้นะครับ iNews ซี เอช ไม่ได้มารีวิวนะครับวันนี้เราจะมาทำเป็น tutorial หรือว่าเป็นคู่มือการใช้งานเวอร์ชั่นวิดีโอ เราเห็นว่าทาง เค เอ็ม ที วี เขามี gimbal หลากหลายรุ่น นี่คือ เค เอ็ม ที วี รุ่น SPRY เป็น gimbal ที่ใช้กับมือถือที่หน้าจอความกว้างเนี่ยนับเฉพาะความกว้างนะครับไม่เกิน สาม นิ้ว ใครที่มือถือแบบว่าจอขนาดใหญ่ๆ นี่ก็คงจะหมดสิทธิ์กันไป เพราะว่ามันง้างได้แค่นั้น ปกติแล้วเนี่ย gimbal มือถือก็จะใช้ได้กับมือถืออย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ไม่ฮะเราสามารถที่จะใช้กับพวก Action Cam ต่างๆ ได้นะครับกับยี่ห้อดังๆ ดี เจ หรืออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าไปมืออาชีพ ก็สามารถที่จะใช้ได้ใครที่มีอยู่ในมือเนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับสามารถที่จะติดกับกล้องได้ด้วย เออ คุณซื้อ gimbal ตัวเดียว แต่คุณได้ใช้ทั้ง สาม อุปกรณ์ที่คุณมีอยู่แล้ว กล้องในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพวกกล้องดิจิตอลนะครับ compact ต่างๆ หรือว่ากล้อง mirrorless ไม่สามารถใช้ได้กับกล้องที่มีน้ำหนักเยอะๆ หรือขนาดใหญ่ๆ เขาไม่ได้ออกแบบมอเตอร์ให้มันเป็นลักษณะประมาณนั้น แต่ในสเปคจริงๆเขานะครับเขาเขียนไว้ว่า สี่ in หนึ่ง เอ๊ะ มันต้องเหลืออีกหนึ่งฟังก์ชันสิ ไอ้ฟังก์ชันนั้นน่ะมันต้องซื้อเพิ่มเป็น docking อันเล็กๆนะครับขนาดเท่ากับกระเป๋าสตางค์มีหน้าที่ที่จะทำให้ตัว gimbal เราเนี่ยไม่ต้องมีไอตัวแขนจับหรือว่าตัว control แล้วนะครับจะเป็นแบบวางกับพื้นและอันเล็กๆเท่านั้นเองจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อที่จะแบบใช้ฟีเจอร์เป็น สี่ in หนึ่ง จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นแบบกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับก็ให้เราเปิดซิปออกมาอย่างนี้แบบนี้นะครับแล้วก็คล้ายๆกระเป๋าโน้ตบุ๊กได้เลย ข้างในอุปกรณ์เนี่ยเยอะมากๆเลย เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์เล็กๆ ไปก่อนดีกว่านะครับที่เราสามารถที่จะเห็นได้โดยง่าย นี่ก็คือไอตัวแปลงปลั๊กไฟจากหัวกลมไปเป็นหัวแบนหรือว่าเป็นหัวสามขาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับว่าแต่ละบ้านอาจจะมีปลั๊กไม่เหมือนกันรีโมทบลูทูธครับสำหรับใครที่ติดกับมือถือ และอย่างต่อมาอะแดปเตอร์นะครับไว้ใช้ชาร์จกับแบตตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีแบตมาให้ หนึ่ง ชุด แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับเราน่าจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันนะครับสำหรับรูปร่างประมาณนี้นะครับรวมถึงตัวแบตด้วยเนอะคล้ายๆกับที่เราเคยเห็นเลยนะครับแต่ว่าเออการใช้งานมันก็จะไม่ค่อยงงอะเนอะเนื่องจากว่าเราชินตากันแล้วนะครับคือ gimbal ที่เราจะมาเล่าในวันนี้นะครับก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะควบคุมแบบไร้สายได้ด้วย ผ่านรีโมทที่เป็นแบบ ไอ อาร์ คือเราไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรเลยเราแค่กดคำว่า on ปุ๊บแล้วเราก็สามารถควบคุมซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยทันที คือปกติเราไม่เคยเห็นนะครับฟังก์ชันแบบนี้เราเคยแต่แบบว่าไอ้กดตรงจอยสติ๊กนะครับซึ่งเราก็ต้องถือ gimbal ไว้อยู่เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูว่าพอมันมีรีโมทแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างเมาส์เหล็กที่จะใส่กับกล้อง Action Cam ต่างๆ อันต่อมานี่ก็คือ plate นะครับ plate ที่เอาไว้ใส่กับพวกกล้อง ดึงอันถัดมาตรงนี้นะครับตัวหนีบมือถือครับเขาก็เลยออกแบบไอตัวยึดจับมือถือมาโดยเฉพาะเลย อย่างสุดท้ายที่เป็นพระเอกของเรานะครับอ่ะไอตัว gimbal ของเราเนี่ยเขาจะประกอบมาแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมาถอดแยกอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเก็บให้มันเป็นเซตที่เล็กที่สุด คุณสามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้นะครับหมุนกลมๆตรงนี้และยกออกมาได้เลย แล้วก็อีกรูปแบบนึงก็คือไอตัว docking เนี่ยถ้าเราซื้อเพิ่มใช่ไหมครับเราก็เอาไอตัวเมาส์เนี่ยไปเสียบกับ docking ตัวที่เราเพิ่งซื้อมาได้เลยนี่มันก็จะเหลือ Gimbal ตัวแค่นี้เอง ในกระเป๋าก็หมดเพียงแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมแอบติไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ คือไอตัว gimbal เนี่ยมันจะมีรูต่อขาตั้งไว้ด้านล่าง แต่เขาไม่ได้ให้ขา mini tripod มาในกล่องนะครับ ถ้าเกิดไปซื้อที่ร้านก็ลองถามเขาหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีไอตัว mini tripod ขายหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากเลยเวลาเราจะ set up อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องตั้ง gimbal ให้มันตรงแล้วก็ขนานกับพื้นมากที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถที่จะ set balance ได้นั่นเอง ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูว่าขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเริ่มจากต่อกับกล้อง mirrorless ขนาดเล็กๆกับ Sony เนี่ยนะครับ มันทำยังไงกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวิธีแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรทั้งหมดเดี๋ยวเราควรจะใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันก็มีขนาดจิ๋วๆแท่งๆแบบนี้ ซึ่งวิธีการใส่นะครับมีขั้นตอนอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยไอตัว mounting ที่ใส่กับขาตั้งเนี่ยเขาจะเอามาครอบไว้อยู่ตรงนี้มันถอดได้ครับนี่ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ให้เราทำการ slide to unlock นะครับ เปิดฝาง้างออกมานิดนึงครับนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูใส่แบตเตอรี่แล้ว ให้เราทำการส่องเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ มันจะมีขั้วแบต แล้วเราต้องดูดีๆนะ อย่าใส่ผิดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ใส่เข้าไปแบบนี้ ดันเข้าไป โอ้โห แน่นมาก หลุดยากอะ่ะ ดันเข้าไปให้สุดแบบนี้นะครับ มันจะมีเสียงกึกนิดนึง และให้ทำการปิดฝาครับ แล้วก็ล็อกด้วย ไอตัวนี้ถ้าเราลืมล็อกเนี่ย บางทีเราแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันอาจจะแบตไหลออกมาก็ได้ ให้เราทำการเอาไอตัว mounting กับขาตั้งเสียบเข้าไปกลับที่เดิมครับ อ่า และขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องอย่าลืมที่จะหา mini tripod มาสักอันหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะไปซื้อเพิ่มหรือว่าไปหาอุปกรณ์ที่เรามีในบ้าน เพราะว่าไอตัวขาตั้งเนี่ยจะมาช่วยในการ set up balance นั่นเอง อ่า ให้หมุนเข้าไปแบบนี้เลย ใครที่มีขาตั้งเล็กก็ใช้ได้ ใครที่มีขาตั้งใหญ่ก็ใช้ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ และขั้นตอนต่อมานะครับ เราต้องทำการหยิบเพจนะครับที่ติดกับกล้อง และอย่าลืมที่จะหาเหรียญบาทสักเหรียญหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเหรียญบาท เราไม่สามารถที่จะหมุนน็อตเนี่ยให้ยึดกับไอตัวกล้องแบบแน่น ๆ ได้ แล้วก็หมุนเข้าไป ไอตัว plate เนี่ยเราต้องเอาไว้ในตำแหน่งตรงกลางนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เรา set up ง่ายขึ้น ล็อกให้แน่นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเวลาใช้กับไอตัว gimbal เนี่ยกล้องมันจะได้ไม่หมุนไปไปมาๆเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการ set balance นิดนึงนะครับ คือไอตัว gimbal ทั่วไปไอตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวา แต่ตัวนี้เนี่ยเวลาเรา set up เนี่ยให้เราสังเกตโลโก้ตรงนี้นะครับที่ยี่ห้อของเขาก็คือ เค เอ็ม ที วี ถ้าเราเอามอเตอร์ไว้ทางขวาเนี่ยตัวหนังสือจะกลับหัว นั่นหมายถึงว่าคุณเซตผิด วิธีที่ถูกต้องคือคุณต้องหมุนมอเตอร์มาให้อยู่ทางด้านซ้าย ให้โลโก้เป็นแบบปกติสุขนะครับสามารถอ่านได้ถูกต้องแบบนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักเลยเชียว คือผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสำหรับ gimbal ที่มอเตอร์อยู่ซ้าย แต่เขาก็คงจะมีคอนเซปต์ของเขาก็คือปกติตากล้องจะต้องถือ gimbal ข้างขวา เพื่อที่จะให้หลบมุมมอเตอร์ แล้วสามารถมองจอเข้าไปได้ แต่ตัวนี้เขาอาจจะมีไอเดียว่าอ๋องั้นเดี๋ยวเราทำ gimbal สลับไปอีกข้างหนึ่งดีกว่า เพื่อให้ตากล้องที่ถนัดด้านซ้ายเนี่ยเขาสามารถใช้ gimbal ได้โดยการมองจอด้านนี้แทน ก็อาจจะเป็นคอนเซปต์ของเขาแต่อันนี้ผมไม่รู้ เนื่องจากว่าเข้าไปอ่านในหน้าเว็บแล้วเขาก็ไม่ได้มีเขียนเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน จัดด้านมอเตอร์ให้ถูกอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับแล้วก็มาใส่กับไอตัว ยึดกับเพจตรงนี้สไลด์เข้าไปเลยว้าบนี่ผมต้องเล็งดีๆหน่อยนะเล็งยากนิดนึงนะครับแล้วก็กดปลดล็อกตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มันสามารถลอดไอตัวเพจเข้าไปได้นะครับการที่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเนี่ยมันมีผลหมดนะครับสำหรับการตั้ง balance เราต้องเริ่มตั้งจากไอตัวแกนแรกก่อนเลยดีกว่าคือแกนที่มันเป็น rolling นะครับซ้ายกับขวาแบบนี้นะครับเราต้องเลื่อนไอขา gimbal ด้านหลังนะครับโดยการปลดล็อกตรงนี้ก่อนมันจะเป็นก้านสีแดงๆแล้วก็ให้ค่อยๆเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูนะครับดูตำแหน่งที่กล้องมันสามารถที่จะลอยด้วยตัวเองได้ก็คือไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะขั้นตอนแรกเราลองดันไปทางซ้ายสุดก่อนเพราะว่ากล้องเนี่ยมันมีน้ำหนักมากปล่อยมือดูคร่าวๆแบบนี้ก่อนไอ้ตรงเพจด้านล่างเนี่ยมันยังเลื่อนซ้ายขวาได้อีกนิดนึงนะครับลองเลื่อนดูสมมุติว่าทิ้งไปทางขวากล้องจะเอียงแบบนี้เลยไปทางซ้ายสุดกล้องก็จะเอียงไปทางอีกด้านหนึ่งถอยกลับมานิดนึงครับค่อยๆจับมาต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่ากล้องมันไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วให้เราทำการล็อกข้างล่างตรงนี้มันจะมีที่หมุนอยู่สองอันนะครับอันนึงเนี่ยไว้ล็อกซ้ายกับขวาอันนึงเนี่ยไว้ล็อกเพจหน้ากับหลังนะครับถ้าตอนแรกเนี่ยยังไม่ชินเนี่ยก็ลองหมุนๆไปก่อนนะครับมันก็ถูกสักอันใดอันหนึ่งถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมครับว่ากล้องเราไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วมันจะมีอีกหนึ่งแกนนะครับหลงๆลืมๆกันไปซึ่งอาจจะไม่ต้องเซตก็ได้สำหรับบางคนที่อาจไม่ได้ซีเรียสนะครับนี่แกนนี้ซึ่งวิธีการเซตเนี่ยเราต้องแหงนหน้าเลนของเราเนี่ยขึ้นฟ้าก่อนให้เราหมุนไอ้ตรงตัวล็อกตรงนี้หมุนคลายล็อกเกลียวออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนถ้าเราเลื่อนแรงเกินไปมันจะหลุดออกมาข้างนอกแบบนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันสามารถถอดได้ให้เราค่อยๆเลื่อนนะครับไม่ต้องใจร้อนวิธีที่เสร็จแล้วเนี่ยก็คือมันจะต้องชี้ข้างบนได้โดยที่เราไม่ต้องไปจับมันถ้าเป็นแบบนี้แล้วให้เราล็อกได้เลยนี่คือการเซต gimbal แบบไวที่สุดแล้วถามว่าทำไมเราต้องมาเซต gimbal หนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้คือแนะนำนะครับว่าผมไม่ทำทุกครั้งเพื่อที่จะช่วยลดความต้านของแรงมอเตอร์ยิ่งเราทำให้มันเอียงมากเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่ามอเตอร์เนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะหนีแรงนะครับที่มันเอียงเนี่ยให้มาตั้งตรงแบบเดิมได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา balance แบบถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยมอเตอร์เรามันก็ค่อยช่วยพยุงแบบเบาๆตอนที่เราเปิดเครื่องไปสักพักนึงเนี่ยจับที่มอเตอร์สักแกนใดแกนหนึ่งแล้วดูซิว่ามันมีความร้อนที่ผิดปกติไหมถ้ามันร้อนจะจัดให้รีบปิดเครื่องเลยแล้วก็มาดูว่าไอ้แกนที่เรา balance เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ามีอันใดอันนึงเอียงหรือว่าไม่ถูกจริงๆหรือเปล่ามาถึงวิธีนี้นะครับเราเซตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการเปิดเครื่องนะครับซึ่งมันจะมีปุ่มอยู่ทางนิ้วโป้งของเราอันนี้ผมหันไปหาตากล้องให้ดูนะคือกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับ ชืบแล้วให้เราปล่อยมือนะครับเขาจะมีเสียงมานิดนึง เออเป็นเสียงเหมือนแบบว่า robot หน่อยนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้มอเตอร์ได้ทำงานเรียบร้อยแล้วให้เราลองเอามือดันมอเตอร์ดูครับนี่เห็นไหมครับ นี่มันจะดีดกลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับซึ่งนี่ก็หมายถึงว่า gimbal ของเราเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนั่นเองซึ่งมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดการควบคุมของ gimbal ได้นะครับเราลองยกขึ้นมาหนึ่งทีแล้วลองเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาดูนะครับหรือว่าแหงนหน้ากล้องขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยโหมดเริ่มต้นของเขาเป็นโหมด full follow นะครับคือไม่ว่าจะ pan หรือ tilt เนี่ยได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเรากดที่ตัว on off สองที อ่าแล้วลองยก gimbal มาแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาดูครับเราจะเห็นว่ามันสามารถ pan ได้นะครับแต่ว่ามันทิ้วขึ้นทิ้วลงไม่ได้แล้วนี่คือเข้าโหมด pan follow แล้วซึ่งเราต้องดูดีๆเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าจอแสดงผลนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดไหนอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องลองยกแล้วก็ลองหมุนๆดูว่าอ๋อตอนนี้เขาอยู่ในโหมดนั้นโหมดนี้นะครับลองกดสามทีดูครับหนึ่ง สอง สาม อ่ะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วนะครับคือเราไม่สามารถที่จะ pan หรือทิวได้แล้วนะครับนี่เรียกว่าล็อกโหมดนั่นเองกดสี่ทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งโหมดเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นคำสั่งอะไรนะครับแต่เสียงมันคล้ายๆตอนที่เครื่องซักผ้าทำงานเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยเสียงตึ้ดึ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 งเนี่ยแล้วเขาก็เงียบไปถ้ากดห้าทีล่ะ กดห้าทีก็เป็นคำสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือคำสั่งหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้เขาหันหน้าหันหลังเนี่ยก็สามารถที่จะกดคำสั่ง on off ห้าทีนะครับก็ต้องนั่งนับไปด้วยในใจมันอาจจะคล้ายๆโหมดเซลฟี่เท่าที่ผมทดลองเนี่ยไม่ใช่นะครับเราลองแกล้งในตัวมอเตอร์ดูนะเดิมเนี่ยกล้องของผมเนี่ยหันไปทางท่านผู้ชมใช่ไหมครับตอนนี้ผมแกล้งให้เขาหันมาทางด้านซ้ายมือของผมนะครับแล้วผมกดห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับเขาไม่ได้เป็นโหมดเซลฟี่แบบที่เราคิดเซลฟี่เนี่ยต้องมีแค่หน้ากับหลังแต่อันเนี้ยเขาเป็นการ set up rotate ไปหาอีกฟากหนึ่งของไอตัวกล้องไม่ว่าจะอยู่ทิศไหนก็ตามถ้าเรากดห้าทีเนี่ยมันก็จะวิ่งไปอีกด้านหนึ่งทันทีนะครับโดยที่มันจะไม่กลับมาที่ตำแหน่งเริ่มต้นหรือ center นั่นเองเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยไม่มีวิธีการกลับไปถึงจุดเริ่มต้นนะครับก็คือง่ายสุดก็คือรีเครื่องปิดเปิดใหม่เขาถึงจะกลับไปจุดแรกที่เราเพิ่งเปิดเครื่องมามีอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนอื่นๆนะครับนี่ก็คือรีโมทของเขานั่นเองรีโมทตัวนี้เนี่ยจะมีคำสั่ง on off ทางด้านข้างสไลด์มาที่คำว่า on เขาจะมีไฟสีฟ้าๆแบบนี้อยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าพร้อมที่จะรับคำสั่งแล้วปิด gimbal ให้ดูเลยดีกว่าแล้วมาดูที่ตัวรีโมทนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเขาเชื่อมต่อกับ gimbal ไม่ได้เขาจะกระพริบแบบนี้นะครับลองกดเปิด gimbal ดูครับอ่ะกดค้างมาแล้วสังเกตที่ gimbal นะครับเมื่อ gimbal เปิดมาปุ๊บเนี่ยไฟตรงนี้ต้องติดค้างนี่ซึ่งรวดเร็วมากเราไม่ต้องมา pairing เราไม่ต้องมากดเชื่อมต่อหรือรอเวลาหน่วงอะไรเลยนะครับเราสามารถที่จะเข้ามาสั่งงานได้เลยวิธีการใช้งานง่ายๆเลยครับกดไปข้างหน้ากล้องจะแหงนขึ้นฟ้ากดมาถอยหลังกล้องก็จะกดลงพื้นดินกดไปทางซ้ายทางขวาอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ไฟสถานะเฉยๆนะครับเป็นการรับคำสั่งโหมดได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอ่ะตอนนี้เขาอยู่โหมดหนึ่งอยู่แล้วกดสองทีครับฟังเสียงนะ อ่าเขาจะมีเสียงด้วยนะครับคือติดติดแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดสามทีครับหนึ่ง สอง สาม เออนะครับเสียงเขาอาจจะเบาหน่อยนะครับกดสี่ทีแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ เออเป็นเสียงเครื่องซักผ้าแล้วนะครับอ่ะกดห้าทีดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชื่อโป้งอ่ะกล้องตีตากันเลยทีเดียวซึ่งเวลาเราใช้งานรีโมทตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาเราควบคุมไม่ว่าจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังไอตัวจอยสติ๊กที่อยู่ตรงไอตรง control ข้างหน้านี้นะครับจะใช้งานไม่ได้คือมันสามารถใช้งานได้ทีละหนึ่งอย่างนะครับไม่สามารถที่จะแบบว่าแย่งกันกดได้การที่มีรีโมทเนี่ยดียังไงสมมุติว่าเรามีตากล้องอยู่หนึ่งคนนะครับเราก็ให้เขาถือไปแล้วก็เลี้ยงเฟรมเลี้ยงเฟรมก็คือดู compose นะครับไม่ให้นักแสดงหัวขาดไม่ให้นักแสดงหลุดออกจากเฟรมกล้องแล้วเราเนี่ยที่ถือรีโมทไว้เนี่ยอาจจะเป็น assistant ที่เป็นผู้ช่วยกล้องก็ได้เราก็ทำหน้าที่ควบคุมตำแหน่งของกล้องไม่ใช่ว่าเราสั่งให้กล้องมันเดินไปข้างหน้าได้นะให้เราสามารถ pan tilt ได้โดยที่เราถือรีโมทเราไม่ต้องให้ตากล้องเป็นคนควบคุมในเรื่องของมุมภาพแล้วนะครับเขาแค่เดินตามอะไรสักอย่างอย่างเดียวซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกดีอันนี้ก็ถือว่าลองไปปรับใช้กันแล้วกันนะครับสำหรับการควบคุม gimbal กับกล้องที่เราใช้งานกันในวันนี้ gimbal ตัวนี้นะครับนอกจากที่เราจะสามารถที่จะติดกับกล้องต่างๆได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ากล้องตัวนั้นเขารองรับการ control ผ่าน ยู เอส บี นะครับเราสามารถที่จะสั่งซูมหรือสั่ง record อะไรได้นะครับในกรณีนี้กล้องของผมเนี่ยมัน support การสั่งผ่าน ยู เอส บี แต่ว่ามันติดตั้งกับ gimbal ตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะสาธิตแบบนี้ให้ดูครับคือเมื่อเราติดตั้งสายเข้าไปแล้วนะครับเวลาเราติดเข้ากับ gimbal ปุ๊บสายมันไปชนกับแกนมอเตอร์ครับคือมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะติดกล้องไปด้วยแล้วก็ control ไปด้วยพร้อมกันได้นะครับในกรณีนี้ขออนุญาตสาธิตให้ดูดีกว่าว่าถ้าเกิดกล้องเรารองรับจริงๆเนี่ยเสียบเข้าไปจะเป็นแบบนี้ครับพอเวลาเราเสียบสายแบบนี้นะครับให้เราทำการเปิดกล้องขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเราสามารถสั่ง record ได้แล้วเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะนี่ครับโอ้ซูมไปหาตากล้องเลยนี่โอ้นี่โดยที่มือผมแค่ถือกล้องเฉยๆนะนี่ซูมเอาออกมาครับโอ้โหโซนี่โอ้อุปกรณ์คุณจะเก่งอะไรขนาดนี้อ้าวไม่ได้ชม gimbal เหรอ <laughs> นะครับคือ gimbal มันสามารถที่จะออกคำสั่งได้นะครับเนี่ยเรากด record ก็กดจากไอตัว gimbal ได้เลยนะครับหรือเป็นคำสั่งถ่ายรูปนะครับให้เรากดเบาๆหนึ่งทีเพื่อเป็นการโฟกัสแล้วกดแรงๆหนึ่งทีอื้อโอ้แรงเลยขนาดนั้นนะครับลองกดหนึ่งทีในโหมดภาพนิ่งเราสามารถกดเบาๆเพื่อเป็นการโฟกัสได้เหมือนสั่งจากกล้องเลยนะครับกดแรงๆถ่ายรูปต้องกดทีละภาพนะครับเป็นแบบนี้นะครับใช้ได้กับกล้องที่สามารถติดตั้งอยู่บน gimbal ได้และก็สามารถที่จะ balance น้ำหนักได้ซึ่งไอตัว เอ หก สี่ เนี่ยไอพอร์ต control ที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยมันด้านไปตรงกับแกนมอเตอร์พอดีนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเสียใจด้วยสำหรับสายโซนี่ที่เป็นกล้อง Vlog นะครับกล้องจบแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะสาธิตเฉพาะวิธีการติดตั้งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการ control อะไรเงี้ยเราพูดไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอากล้องตัวนี้ออกจาก gimbal แล้วเปลี่ยนไปติดตั้งมือถือดูเขาใช้งานกันยังไงแล้วทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับขั้นตอนแรกปิดเครื่องก่อนเลยดีกว่า ปิดยังไงนะ อ๋อด้านนี้ ถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับไอตัว plate กล้องแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้มันติดกับกล้องไปอย่างนี้แหละ ให้เราหยิบตัวเมาส์ที่เราต่อกับพวกกล้อง Action Cam ต่างๆ หรือที่เราเรียกกันชินปากแล้วว่าเป็นเมาส์ GoPro เราสามารถที่จะใส่เข้าไปหาไอตัวเมาส์ที่เขาให้มากับ gimbal ได้เลย ให้ทำการใส่แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเตรียมการถ่วงน้ำหนักหรือการ set balance นั่นเอง ขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปที่ไอตัวล็อกตรงนี้ได้เลย การใส่ก็สไลด์เข้าไปนะครับ ให้มันดังกึก ให้ทำการไล่น้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ วิธีไล่น้ำหนักก็ชิว ชิวชิวอย่าลืมนะครับว่าแกนแรกที่เราต้องเริ่มเซตก็คือแกนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ให้เราปลดล็อกปั๊บนี่ดันลงมาแบบนี้ แล้วค่อยๆขยับครับ มันจะต้องลอยด้วยตัวเองได้ นี่คร่าวๆ แล้วลองแหงนขึ้นฟ้าดู คือเนื่องจากว่าไอตัวกล้องเนี่ยที่เราเอามาติดตั้งเนี่ยน้ำหนักมันเบามากนะครับ เวลาเรา set balance เนี่ยมันก็อาจจะดูแบบง่าย แล้วก็ไวกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหนักถ่วงอะไรมากมาย เอาจริงแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะเปิดเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวลองมาเปิดกันดีกว่า กดปุ่มค้างไว้ แล้วดูซิว่า gimbal จะทำงานได้แบบปกติสุขดีอยู่ไหม อ่าเห็นไหมครับว่าไอตัว gimbal นี้ก็ดีดมันอยู่ในระดับที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับอ่ะลองเขี่ยๆดูเห็นไหมครับว่ามันจะเด้งกลับมาที่ตำแหน่งเดิมตลอด นั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะใช้ไอตัว gimbal ได้แล้วนะครับแบบปกติเลยนี่สามารถที่จะ pan สามารถที่จะทิวแบบนี้ได้แล้วนะครับจะเป็นวิธีการติดตั้งกล้อง Action Cam ที่เรามีถ้าใครมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนเป็นจอมอนิเตอร์อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะมาต่อไอ้ตรงด้านข้างตรงนี้ได้นะมันจะเป็นแบบว่ารูเหมือน Magic Arm ซึ่งเขาไม่ได้แถมมานะครับอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับ Action Cam เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะลองมาติดกับสมาร์ทโฟนดูถ้าติดกับมือถือต่างๆเนี่ยที่ขนาดไม่เกินสามนิ้วเนี่ยวิธีการเขาเป็นยังไงกันบ้างขั้นตอนแรกให้เราปิดไอ้ตัว gimbal ให้เรียบร้อยก่อนเราต้องหมุนไอ้ตรงตัวล็อกตรงนี้ออกมานะครับอ่ะคลายล็อกให้เรียบร้อยแล้วเรายกขึ้นข้างบนครับ นี่ยกขึ้นข้างบนยกไปอย่างนี้เลยนี่ครับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่เราจะมาทำให้ดูนะครับนี่ก็คือไอตัวหนีบมือถือเดี๋ยวเราทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันสามารถง้างได้มากสุดเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปดูกันนิดนึงนะครับว่ามือถือที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันสามารถใส่กับตัวหนีบตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่ามันก็คงไม่ได้ออกแบบมาสำหรับมือถือที่มีอยู่บนโลกทุกเครื่องก็เดี๋ยวมาลองกันดูเดี๋ยวก่อนที่เราจะหยิบมือถือมาเราเซตไอตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับโดยวิธีง่ายๆเราจะเห็นว่ามันจะมีสลักไอตรงนี้นี่สไลด์ลงไปนะครับปั๊บแบบนี้ให้สุดนะครับแล้วล็อกในวันนี้นะครับเรามีมือถืออยู่สองรุ่นนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อแล้วกันก็ดูกันแบบผ่านๆแล้วกันนะฮะอันนี้เนี่ยหน้าจอเขาใหญ่มากนะครับซึ่งเราลองใส่ดูแล้วเนี่ยขั้นตอนของการใส่มือถือนะครับให้เรากดปุ่ม safety ของเขานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยหมุนหน้าจออันนี้คือ หกจุดเจ็ด นิ้ววัดจากแนวทะแยงแต่ถ้าวัดจากแนวกว้างความกว้างเนี่ยเขาวัดแนวนี้นี่แนวบีบแบบนี้นะครับมันเป็น สามจุดศูนย์หนึ่งซึ่งมันเกินครับตัวนี้เนี่ยสเปคคือ สาม จุดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับว่ามันสามารถดันเข้าไปได้ แต่ว่ามันเข้าไปได้นิดนึง มันจะเป็นการง้างในตัวล็อก ซึ่งอันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์ของเราพังได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ safety ที่สุดครับ คือไปซื้อมือถือใหม่ที่รองรับ อันนี้ก็ประมาณ สามหมื่น แต่ว่าอเมริกาบอกว่าห้ามทำการค้าก็ตอนนี้เหลือประมาณหมื่นปลายๆแล้วนะฮะ เรามาดูวิธีการใส่แบบที่มือถือมันสามารถใส่ได้กันดีกว่า สไลด์เข้าไปแบบนี้ แล้วดันให้สุดครับ มันจะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นโฟมนะครับ นิ่มๆอยู่ปลายทางตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับเราห้ามลืมขั้นตอนนี้เด็ดขาดนะครับ นั่นก็คือการหมุนล็อกเพื่อให้ตัวบีบตรงนี้มันรัดกับมือถือเราไม่ให้มือถือของเราเนี่ยหลุดร่วงลงมานะครับ ถ้ามันหลุดออกมาในระหว่างการถ่ายบน gimbal หน้าจอเราก็คงจะแตกได้นะครับ ปล่อยมือดูครับอ่าเห็นไหมครับว่ามือถือเราเอียง นั่นหมายถึงว่าแบบนี้คือผิดครับ ห้ามเปิดเครื่องเดี๋ยวมอเตอร์ร้อนนะครับ ให้เราทำการ set balance นิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าแกนแรกที่เราจะเริ่มเซตคือแกนด้านหลังนะครับ ให้เราปลดล็อกออกมา เราเริ่มที่จะเลื่อนเลื่อนไปตามทิศซ้ายทิศขวา ลองดู โอ้ อันนี้เซตง่ายมากเลย คือเราเลื่อนซ้ายสุดปุ๊บได้เลยนะครับ อ่ะ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามลืมล็อกด้วยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วนะครับ ส่วนแกนอื่นๆนะครับ ที่ว่าเป็นแกนลอยฟงลอยฟ้าอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วไม่ต้องเซตก็ได้นะครับ เพราะว่ามือถือเนี่ยไอการ balance เนี่ยมันมีแค่ซ้ายกับขวานี่ก็พอแล้ว ลองเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ แล้วดูซิว่ามันสามารถที่จะกลับมาที่ center ได้หรือเปล่า นี่เราลองแกล้งมอเตอร์ดูให้มันหมุนไปทางอื่น นี่มันก็จะหมุนกลับมาที่ค่าตั้งต้นหรือค่า center ตรงกลางนะครับ เวลาเราจะใช้โหมดต่างๆ ก็คงเหมือนเดิมนะครับ กดหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะลองกดดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เห็นไหมมันก็จะมาที่ตำแหน่งตรงข้ามกันแบบที่เราอธิบายไว้ตอนแรก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราก็คงจะต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยถ่ายภาพสวยไม่สวยอะไรยังไงเนี่ยก็คงต้องขึ้นอยู่กับทางตากล้องด้วยสำหรับฟีเจอร์เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ให้ลองเข้าไปเล่นที่ร้านดีกว่า กล้องที่คุณมีไม่รู้ว่ามันจะ balance ได้ไหมที่ร้านสามารถที่จะเอารุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ยมาลอง set balance มาลองถือจับอะไรเนี่ยภายในร้านเขากว้างขวางมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ gimbal ของ เค เอ็ม ที วี นะครับก็เป็นรุ่นที่ support พวกสมาร์ทโฟน action cam รวมถึงกล้องดิจิตอลต่างๆ ที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยก็มีวิธีการใช้งานประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีภาพ footage สวยๆ มาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาฝากกันสำหรับวันนี้เป็นคลิปวิธีการติดตั้ง วิธีการใช้งาน วิธีการ set up วิธีการที่จะ balance gimbal แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ เอามาทำให้ดูเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า tutorial ไม่ใช่รีวิว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็ เค เอ็ม ที วี ตัวอื่นๆที่เรากำลังจะมารีวิวในเทปหน้าเนี่ย ก็สามารถที่จะหารายละเอียดเพิ่มเติมดูราคาได้ที่ร้าน PSG เพชรสยามซาวกรุ๊ปโลโก้ขาวเขียว บริษัทของเขาเนี่ยก็อยู่ตรงสะพานเหล็กนะครับ ใครอยากจะเข้าไปก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ที่ชั้น เจ็ด ขึ้นลิฟต์ไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการยูเทสและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนสวัสดีครับผม